ครับนิสสันนีโอนะครับ อาการเสียวันนี้ก็คือเข็มความเร็ว มันจะค้างเลยนะครับตอนนี้ดับเครื่องอยู่ ก็ยังค้างอยู่ที่ 40 นะฮะ เวลาเราเปิดกุญแจ สตาร์ทเครื่องมา เข็มความเร็วก็ยังอยู่ค้างเหมือนเดิมนะครับ จะทำยังไงก็อยู่กับที่ ตัวเลขกิโลก็ วิ่งปกติ แต่ว่า เข็มค้างอย่างเดียว ครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการซ่อมนะครับผม เราซ่อมได้นะครับ วิธีการซ่อมนะครับ เราก็ถอดน็อตเฉพาะ ตรงด้านหลังที่เป็นของตำแหน่งเป็น มอเตอร์ของ เข็มความเร็ว มีน็อต4ตัวนะครับ ถอด ออกเสร็จแล้วเราก็ แกะ ฝาหน้า ของจอไมล์ได้เลย นะครับ ถอดกระจกฝาหน้านะฮะ แล้วเราก็ดึงชุด มอเตอร์ความเร็วมาได้เลย ข้างหลังก็จะเป็นมอเตอร์แบบนี้นะครับ เราก็จัดการเปลี่ยนมอเตอร์ได้เลย ดึงเข็มออกได้เลยนะครับ แล้วเราก็เอามอเตอร์ตัวใหม่หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ เหมือนตึกใบหยกเลยนะครับ เราก็จัดการเปลี่ยนไปได้เลย จะสังเกตเห็นว่าด้านหลังนี้จะมีตำแหน่งเป็น ยึดน็อตนะฮะเมื่อสักครู่นี้ฮะก็คือตรงนี้เองตำแหน่งที่ยึดน็อต แล้วเราก็จัดการเปลี่ยนได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบตามเดิมไปเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อทำการซ่อมเสร็จแล้วนะครับเราก็ เอามาประกอบที่รถเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เสียบปลั๊ก จากด้านหลังปลั๊กนี้ก็เหมือนรถทั่วไปสมัยใหม่นะครับ เป็นซ็อกเก็ต ถอดใส่ไม่ยากนะครับ ทุกอย่างเป็นตำแหน่งบังคับ พอเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วประกอบเรียบร้อยเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ มาทำการ test ที่เข็มนะครับ test ได้ตรงนี้ test ได้ว่า เข็มเสียไม่เสีย นี่นะฮะกดตามจังหวะมือของเราได้เลยนะครับ ปล่อยก็ลงกดก็ขึ้น ทีนี้ก็จะไม่มีอาการเข็มค้างแล้วนะฮะ อันนี้คือการ test ตำแหน่ง ของเข็มต่างๆจะต้องสมบูรณ์ แต่เมื่อสักครู่นี้ค้างนะครับ แสดงว่า ดีเกินไป ค้างเลยครับ สงสัย ดีเกินไป เดี๋ยวเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาสตาร์ทเครื่อง test ดู เข็มต่างๆว่ามันใช้งานได้ดีไหม โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวเราจะลองวิ่งดูสักหน่อยนะฮะ test ดูว่า ทุกอย่างมันสมบูรณ์ดีไหม ถ้าซ่อมเสร็จแล้วตำแหน่งเข็มความเร็วจะต้องอยู่ข้างล่างสุดนะฮะ อยู่ตรงเลข0พอเราวิ่งไปแล้วเข็มก็จะต้องขึ้นไปตามจังหวะที่เราวิ่งนะฮะ สังเกตว่ามันจะเกิน เลข0มาหน่อยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็แนะนำให้มาซ่อมดีกว่านะครับราคาถูกกว่าไปหาซื้อ ไม้มือสองหรือว่าเบิกศูนย์เบิกของใหม่นะครับ ซ่อมได้นะครับขอเชิญได้เลยครับที่ร้านซ่อมทำไมนะครับ